คุณผู้ชมคะเราได้นำเสนอบทสัมภาษณ์ดรไพรินทร์ ชูโชติถาวรซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทปตทจำกัดมหาชนมา
ค่ะ
เมื่อตั้งแต่เมื่อวันอังคารเมื่อวานนี้แล้วก็วันนี้นะคะจะเป็นตอนสุดท้ายเราได้ทราบแล้วธุรกิจของปตทเป็นยังไงกันบ้างนะคะแล้วก็พันธกิจหลักของปตทเนี่ยคืออะไรนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะถ้าเกิดจะมาดูอนาคตของปตทจริงๆแล้วก็เปรียบเสมือนอนาคตพลังงานของไทยนะคะปตทจะมีแผนงานอย่างไรสำหรับในอนาคตอันใกล้นี้เราไปติดตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ เชิญค่ะ
เราเคยเชื่อว่าอะไรที่หนักกว่าอากาศเนี่ยบินไม่ได้ยกเว้นนก
ค่ะ
เราเชื่ออยู่จนกระทั่งหนึ่งร้อยปีที่ผ่านมา ใช่ไหมฮะพี่น้องตระกูลไรท์ที่เคนตักกี้เนี่ยเขาทำเครื่องบินบินอยู่ในอากาศได้เจ็ดวินาที
ค่ะ
เจ็ดวินาที แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ทุกคนในโลกเชื่อเลยว่าต่อไปนี้คนจริงๆเนี่ยนะฮะสามารถไปติดของที่มันบินได้
ค่ะและทุกวันนี้ก็เห็นอยู่
เราไปถึงดาวอังคารแล้ว
ขึ้นกันอยู่ค่ะ
ถูกไหมฮะ ฉะนั้นถ้าเกิดเราบอกว่าปตทบริษัทคนไทยบริษัทคนหนึ่งเพียวๆเลยพูดถึงพูดเป็นคนไทยล้วนๆผมดำด้วยนะฮะ
ค่ะ
สามารถไปอยู่ในหนึ่งในร้อยเนี่ย
ค่ะ
งั้นบริษัทคนไทยที่เหลือก็อยู่ได้เหมือนกันนะ
อือฮึ
ใช่ไหมฮะเราเราเพียงแต่เราทำให้เห็นได้ นะครับ
ค่ะทีนี้ถ้ามาเรียนถามถึงการแข่งขันแน่นอนนะคะในเมืองไทยของเราเราก็เป็นรายใหญ่อยู่แล้วนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดอยู่ในระดับโลกล่ะคะสำหรับต่อจากนี้ต่อไปเนี่ยแผนงานของเราเนี่ยเป็นยังไงเป้าหมายของเราเป็นยังไง
เข้มข้นเข้มงวดมาก เอ่อเวลานักสมมตินักดูนักนัก นักแข่งวิ่งนักกรีฑานะฮะแข่งวิ่งเนี่ยแปดลู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สมมติว่าแปดคนวิ่งเนี่ยถ้าเราอยู่คนที่บ๊วยเลยนะที่ที่แปดชนะที่เจ็ดเนี่ยไม่ยาก
ค่ะ
ที่เจ็ดนะที่หกเนี่ยก็ไม่ยากแต่เข้มข้นนิดหน่อยแต่ถ้าเราอยู่ที่สามแล้วมีที่สองเนี่ยโอ้โหยากมาก
ค่ะ โอ้โหหืดขึ้นคอเหมือนกันนะคะ
วัดกันตรงจมูกเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าที่หนึ่งที่สองนี่เขาเก่งมากอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ฉะนั้นในการที่ปตทเราเราเราผลักดันตัวเองขึ้นมาอยู่หนึ่งร้อยเนี่ยแค่ยืนให้อยู่นี่ก็ยากยากละ เพราะว่าอย่าลืมว่าทุกบริษัทที่อยู่นั้นนี่มีขบวนการที่ดีทั้งหมดเลย นะทั้งผลประกอบการทั้งทั้งเรื่องคนเรื่อง เอ่อมีคนเก่งอะไรต่างๆเนี่ยฉะนั้นทุกระบบของปตทจำเป็นต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงอย่างเข้มงวดเข้มข้นเพื่อเพื่อรักษาสถิติของเราว่าเราจะเป็นบริษัทที่อยู่หนึ่งในร้อยบริษัทแรกของโลกให้ได้
ค่ะ อือฮึอันนี้คือเป้าหมายของเรานะคะมีกำหนดไหมคะว่าภายในปีไหน
ใช่ครับ คือตอนนี้เราอยู่อยู่แล้วนะฮะคืออย่างนี้เราก็สนใจก็ให้ทาง consult ดูว่าเอ๊ะ ในสิบปีที่ผ่านมานะ มีกี่บริษัทที่ก็ยืนอยู่ได้สิบปี
อ๋อค่ะ
คุณเจี๊ยบทราบทราบไหมฮะกี่บริษัท
ไม่ทราบค่ะกี่บริษัทนะดรคะ
แต่บริษัทก็ประมาณสักยี่สิบกว่าบริษัท
จากร้อยเนี่ยเธอยืนอยู่สิบปี
อ่า หนึ่งในสี่
หนึ่งในสี่เท่านั้น
สามในสี่เนี่ยหายหน้าหายตากันไป
ค่ะ เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายของเรา
แค่ยืนให้ได้สิบปีนะ แล้วถ้าดูบริษัท Oil and Gas เนี่ยนะฮะ consult เขาบอกผมว่ามีอยู่บริษัทเดียว
โอ้โหยิ่งยากเข้าไปอีกนะ
ยากเราอยู่ใน oil and gas ไงฮะ ฉะนั้นแค่ อย่าไปบอกว่าจะอยู่ Fortune ห้าสิบนะแค่ยืนให้ได้เกินเจ็ดปีเนี่ยก็ต้องถือว่าเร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 า
ค่ะ
over average นะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นก็จะเห็นนะครับว่าเมื่อเราอยู่อยู่ที่ข้างบนแล้วเนี่ยนะฮะอยู่อยู่ที่ top แล้วเนี่ยเป็นเรื่องยากมากที่ต้องรักษาสถานะไว้ให้ได้
การแข่งขันมันรุนแรงตรงไหนอะดรคะสำหรับ oil and gas
คือเราแข่งกับตัวเองฮะ
อืม
คือในหลายครั้งเนี่ยเราจะเราถ้าเราบอกว่าจริงๆเราก็ก้าวหน้าไปนะครับแต่เผอิญว่ามันมีคนก้าวหน้าเร็วกว่าเรา
ค่ะ
มันเป็นการเปรียบเทียบอะสัมผัส
อือฮึ ค่ะ
นะฮะ มันเหมือนกับว่าเราเราทุกคนเดินก้าวหน้าไปซอยเท้าทีละก้าวแต่ว่าปรากฏที่เหลือเข้าซอยสองก้าวแล้วเรายังซอยก้าวเดียวกลับเป็นว่าเราถอยหนึ่งก้าวนะฮะ
อืมค่ะ
เมื่อมองทั้งหมดเนี่ยกลายว่าเราถอยลงมาหนึ่งก้าว
ค่ะ
เพียงแต่เราเดินเร็วตามเขาไม่ทันนะ
ค่ะ
แล้วเมื่ออยู่ตรง top ร้อยเนี่ยไอคนที่วิ่งไปข้างหน้ามันวิ่งเร็วเร็ว นะฮะ เราก็จะต้องวิ่งเร็วให้มากกว่าเขาเพื่อจะไปยืนอยู่ข้างหน้าเขา
ค่ะ อันนี้ก็เป็นความท้าทายสำหรับเรานะคะ
เป็นความท้าทาย
แต่ก็คิดว่าคนไทยน่าจะทำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราตั้งใจ
ต้องทำได้
ทีนี้ไหนๆก็คุยกับ ซี อี โอ ของปตทแล้ว ถ้าไม่ถามถึงอนาคตของพลังงานก็คงจะไม่ได้นะคะ ดรมองอนาคตพลังงานไทยเนี่ยจะเป็นยังไง คือตอนนี้เนี่ยแน่นอนนะคะ เรื่องของน้ำมันก็ราคาก็ขึ้นสูงไป เนื่องจากว่าความต้องการใช้ก็เยอะกว่า กว่าจะไปขุดเจาะเจอแต่ละที่เนี่ยมันก็ยากขึ้น มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เองก็ยังมีความท้าทายด้านอื่นๆ ที่อาจจะต้องมีพลังงานทดแทนในด้านต่างๆเข้ามา ในมุมมองดรเนี่ยมองอนาคตเป็นยังไงบ้าง แล้วก็แนวโน้ม ราคาพลังงานสำหรับปีหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงคะ
พลังงานนะครับภาพรวมยังไงก็มีแต่ขึ้นเพราะของไม่มีจำกัด
ค่ะ
แล้วเราใช้หมดไป นะฮะฉะนั้น คืออยากให้ผู้บริโภคเตรียมตัวเตรียมใจนะฮะ แล้วที่สำคัญคือว่าถ้าเราไม่รักษามันไว้เนี่ยมันก็จะหมดไป อาเซียนเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับสิบประเทศเนี่ยเดิมมี สามสี่ ประเทศส่งออกพลังงาน บรูไนมาเลเซียอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเลิกแล้วนะฮะเป็นผู้นำเข้าออกจากโอเปกเรียบร้อยบรูไนก็ทำท่าจะหมด
ค่ะ
มาเลเซียเองเนี่ยวันก่อนผมเห็นตัวเลขว่าน้ำมันนะฮะไม่นับแก๊สน้ำมันเนี่ยเผลอๆเนี่ยจุดนำเข้าจุดออกกำลังจะแตะกันแปลว่าเขาเริ่มจะต้องนำเป็นผู้นำเข้า
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็มีการเจริญตัวทางเศรษฐกิจแล้วก็การเจริญตัวทางเศรษฐกิจหมายถึงต้องต้องบริโภคพลังงาน เราเองอยู่ในสภาพที่ไม่ต่างจากเขา เราจะเสียเปรียบตรงที่เรามีประชากรเยอะนะฮะตั้ง หกสิบเจ็ดล้านคนเนี่ย
ค่ะ
ฉะนั้นการบริโภคพลังงานเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเยอะฉะนั้นสิ่งที่เราทำตอนนี้ก็คือพยายามไปหาอาเซียนเนี่ยในที่สุดเนี่ยความเป็น net importer ของเราก็จะมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆทีนี้ถามว่าแล้วพลังงานอยู่ที่ใดนะฮะตะวันออกกลางก็มี แต่ว่าก็ก็คงจับจองกันไปหมดแล้วและที่สำคัญคือมันจะมีปัญหาเรื่องช่องแคบฮอร์มุสเลยด้วย ถ้ามองมาจากทางแอฟริกาอะไรต่างๆมีไหมมีเมดิเตอร์เรเนียนมีแต่ว่าปัญหาเนี่ยนะฮะเราก็มีปัญหาที่ว่าตรงช่องแคบสุเอซออกมาเนี่ยแถวนั้นจะโจรสลัดก็เยอะ
ค่ะ
ทางตะวันออกเนี่ยนะฮะน้ำมันเนี่ยที่ข้ามมาจากฝั่งแปซิฟิกฝั่งโน้นมีไหมอืมอาจจะมีหรือไม่ลงมาจากทางรัสเซียทางตะวันออกก็น่าจะมีแต่ปัญหาทะเลจีนใต้ทุกวันนี้เนี่ยนะฮะก็เราก็จะเห็นว่ามันก็มีการทะเลาะกันเรื่องเกาะหินสองสามก้อนนั้นนะฮะระหว่าง
ค่ะ
นับนะฮะญี่ปุ่นจีนญี่ปุ่นไต้หวันอ่าอ่าจีน เวียดนามเวียดนามฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์จีนโอ้กี่คู่แล้วฮะไม่นับบรูไนอะไรครับอีก
เกือบสิบคู่แล้วค่ะ
ก็จะเห็นว่าพื้นที่ในทะเล ทะเลจีนใต้เนี่ยตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ความขัดแย้งมีเพิ่มมากขึ้นทุกที
ค่ะ
และอธิบายว่าทำไมปตท.ต้องลงไปทางแอฟริกาตรงโมซัมบิก นะฮะเพราะน้ำมันที่ขึ้นจากโมซัมบิกเนี่ยตัดข้ามมหาสมุทรอินเดียแล้วขึ้นมาถึงไทยเลย
ค่ะ
ไม่ได้ผ่านพื้นพื้นพื้นน้ำบริเวณที่มีความขัดแย้งเห็นว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้คือเราพยายามกระจาย portfolio นะฮะเราพยายามจะ secure พยายามจะรักษาเป็นเจ้าของแหล่งพลังงานที่กระจายออกไปแล้วหลายรูปแบบนะครับแก๊สก็มีถ่านหินก็มีน้ำมันก็มี
ค่ะ
นะฮะเพื่อที่ว่าเราจะไม่ต้องพึ่งพาพลังงานตัวใดตัวหนึ่ง
อือฮึ
และให้มีการรักษาเสถียรภาพมันไว้ให้ได้
ค่ะ
ยากครับแล้วก็แต่ว่าเราต้องทำ
ค่ะสุดท้ายนี้ขอถามแทนนักลงทุนนะคะนักลงทุนเนี่ยชอบอะไรที่สั้นกระชับนะคะแล้วก็ตรงประเด็นเลยก็คือว่าตกลงแล้วนะคะ ปัญหาเศรษฐกิจโลกในปีหน้ามั่นใจไหมคะว่าจะฝ่าฟันไปได้สองนะคะเรื่องของแผนการลงทุนนะคะแล้วก็เรื่องของเอ่อสิ่งที่เป็นเป้าหมายของเรานะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยนะคะในปีหน้าเราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณเท่าไหร่จะโตเท่าไหร่นะคะอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นคำถามที่นักลงทุนที่ถือหุ้นของปตท.อยู่เนี่ยคงอยากฟัง ซี อี โอ ของปตท.ได้พูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
เราเราก็คงยังคงเป้าการลงทุนของเรานะครับคุณเจฟคือเรียนว่าปตท.เรามีความเชื่อมั่นประเทศไทย เนื่องจากเราเป็นบริษัทที่ใหญ่สุดในประเทศไทยนะฮะ นะฮะเราต้องบอกว่าเราเชื่อมั่นเพื่อให้ทุกคนเชื่อมั่นด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วผมคิดว่าปตท.เองเราได้เตรียมตัวของเราเองค่อนข้างจะพร้อมนะครับที่จะพร้อมที่จะรับมือการเปลี่ยนแปลงตัวอย่างที่ง่ายที่สุดตอนน้ำท่วมเนี่ย ยอดขายปตท.ไม่ได้ตกเลยนะฮะตอนนั้นเนี่ยเราทั้งโดนกระทบทั้งออกไปช่วยประชาชนเนี่ยแต่ผลประกอบการปีแล้วเรากลับกลับไปอยู่ในฟอร์จูนร้อยด้วยซ้ำไป
ค่ะ
ก็เป็นการยืนยันนะครับว่าไม่ว่าผลกระทบจะอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเราเราจะมีความคงทนทานต่อการ ได้รับผลกระทบจากภายนอก ปตท.ทุกวันนี้ก็เหมือนกับรถรถบูลโดเซอร์รถบนถนนนะคันใหญ่ใหญ่นะฮะ
ค่ะ
มันจะอุ้ยอ้ายนิดแต่เวลามันเดินแล้วมันจะไปหยุดมันยาก เพราะนั้นเราจะเป็นแค่แค่ engine ตัวใหญ่ที่เดินไปอย่างนั้นฉะนั้นผมคิดว่า ระดับการเจริญเติบโตของปตท.ก็คงนะฮะพูดตัวเลขก็คงจะไม่ได้ก็ต้องเรียนว่าก็คงไม่ไม่ด้อยไปกว่าในระยะที่ผ่านมานี้ครับให้ความมั่นใจตรงนั้นได้ครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะดร.ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับครับคุณเจฟสวัสดีครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นมุมมองนะคะของท่าน ซี อี โอ ปตท.นะคะที่จะผลักดันค่ะให้ตัวพลังงานไทยนะคะมีความมั่นคงแล้วก็ยั่งยืนต่อไปนะคะซึ่งก็หมายถึงว่าพลังงานในประเทศมีใช้อย่างเพียงพอแล้วก็ทางด้านของการเติบโตของปตท.เองนะคะก็สามารถที่จะสร้าง ความมั่นคงนะคะให้กับนักลงทุนได้ระดับหนึ่งพอสมควรเหมือนกันนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันในภาพรวมเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่านะคะยังมีเรื่องของการประชุมรัฐมนตรีเศรษฐกิจนะคะที่จัดขึ้นมาเป็นกลุ่มย่อย
ค่ะ
มาดูกันว่ามีประเด็นอะไรที่น่าจับตากันบ้างค่ะ